รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ ในวิธีเพียงพอ พออยู่
ที่ตรงนี้ ทั้งหมด มีพื้นที่หกไร่ แต่ว่านำมาเข้าโครงการโคกหนองนาเนี่ยเพียงหนึ่งไร่ แล้วก็มีการจัดสรรที่ดิน ตามแนว ที่เราได้เรียนรู้มานะคะ ของอาจารย์ยักษ์บอกว่าสามสิบสามสิบสิบเนาะ แล้วก็เราก็จัดสรรเป็นเรื่องของ ไม้ผล เป็นในโซนเรื่องของสมุนไพร จะแบ่งโซนเป็น ไม้ ใหญ่ไม้เศรษฐกิจไปต่างๆประมาณนี้ แล้วก็ ต้นไม้ที่จะนำมาที่นำมาปลูกเนี่ยก็จะเป็น ต้นไม้ที่มันสามารถทนแล้งทนแดดได้ เพราะว่าอากาศที่นี่มันก็ ค่อนข้างที่จะร้อนจัด ส่วน สระน้ำที่เราสามารถเลี้ยง กุ้งหอยปูปลาได้ในอนาคต ในอนาคตอันใกล้คิดว่าน่าจะจัดการต่อไป สุดท้ายนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ ได้มีโครงการดีๆ ทางรัฐบาลให้มีโครงการดีๆ โดยที่มีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือทั้งด้านทั้งทาง พัฒนาชุมชนเนาะ แล้วก็น้องๆนปต แล้วก็ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ครัวเรือนในหมู่บ้านที่ร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ งานทำให้พื้นที่ตรงนี้ ได้ เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา แล้วก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ทุกคนมาเยี่ยมมาชม แล้วก็ มาตรงนี้ให้มันมีความสุขนะคะ ไม่อยากให้ มาแล้วไม่ได้อะไรกลับไป แต่ว่าถ้ามาแล้วก็อยากให้เป็นไอเดียของใครหลายๆคนว่าเราสามารถทำได้ในขณะที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ว่า มันสามารถดำเนินการได้โดยที่มีหลายส่วนหลายฝ่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ป่าสามอย่างคือแนวทางสานต่อ เรียนรู้เพื่อรู้จักพอ ตามคำพ่อสอนสั่ง พวกเราจะก้าวเดินไปตามทางของพ่อ ลงมือทำไม่รีรอทำดีทำได้ทำเลย รวมพลคนโคกหนองนาคืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกินตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกินตามคำที่พ่อสอนให้เราพออยู่พอกินตามรอยทางของพ่อ